กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระเดียน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกระเดียน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นแบบอย่างที่น่าสนใจของการรวมกลุ่ม เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน และความเข้มแข็งทางสังคมในระดับชุมชน กลุ่มออมทรัพย์แห่งนี้ได้เริ่มต้นก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยสมาชิกเริ่มต้นเพียง สามสิบ คน และได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดถึง เก้าร้อยหกสิบแปด คน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่น และการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในชุมชน
ตลอดระยะเวลาของการดำเนินงาน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระเดียน ได้สั่งสมเงินทุนหมุนเวียนจากเงินสัจจะสะสม ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนสูงถึง สามล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม และเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนที่สำคัญในชุมชน
การดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์บ้านกระเดียน นำโดย นายไพเศรษฐ์ทองพาย ประธานกลุ่ม พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกทุกคน ร่วมกันขับเคลื่อนภายใต้หลักการที่ชัดเจนและเข้มแข็ง นั่นคือการยึดถือหลักคุณธรรม ห้า ประการ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจกัน ห้า ความไว้วางใจกัน และการปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่มย่อยอย่างเคร่งครัด เน้นย้ำถึงวินัยและความรับผิดชอบของสมาชิก เช่น กำหนดวันส่งเงินออมสัจจะ สมาชิกทุกคนจะนัดส่งเงินออมสัจจะในวันที่ หก ของทุกเดือน หากสมาชิกขาดส่งเงินสัจจะเกิน สาม เดือนติดต่อกัน จะถือว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิก สมาชิกทุกคนต้องยึดถือหลักคุณธรรม ห้า ประการในการดำเนินชีวิต และการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันเป็นต้น
นอกจากจะเป็นแหล่งเงินทุนแล้ว กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระเดียน ยังมีนโยบายที่ส่งเสริม และสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการจัดสรรผลกำไร ปันผลให้กับสมาชิก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด การดูแลสวัสดิการสมาชิก และจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ตามสัดส่วน ที่ระบุไว้ในระเบียบข้อตกลง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส และการคืนประโยชน์กลับสู่สมาชิกอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น กลุ่มออมทรัพย์บ้านกระเดียน ยังขยายบทบาทสู่การสร้างเครือข่ายทางเศรษฐกิจในชุมชน โดยการจัดตั้งศูนย์สาธิตการตลาด เปิดช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าอุปโภคบริโภค สร้างรายได้ และเป็นแหล่งเรียนรู้การทำธุรกิจอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจฐานราก และสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระเดียน จึงไม่ได้เป็นเพียงองค์กรการเงินในชุมชน แต่เป็นต้นแบบของความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือ ความมีวินัย และการยึดมั่นในหลักคุณธรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความมั่นคง และความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้กับชาวบ้านในชุมชนอย่างแท้จริง